การซื้อบ้านหรืออาคารพาณิชย์สำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือกำลังมองหาสถานที่ทำธุรกิจคือการตัดสินใจที่สำคัญปอง หนุ่มคนหนึ่งที่เพิ่งจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในฐานะเจ้าของกิจการ มีโอกาสได้พบกับอาคารพาณิชย์ หลังหนึ่งในเมืองเล็กๆ ราคาถูกเกินกว่าจะเชื่อได้เมื่อเขาเห็นประกาศขายเขาก็รีบติดต่อเจ้าของทันที เพราะราคานี้แทบจะไม่เคยมีใครพบเห็นในตลาดปองคิดว่าอาจเป็นโชคดีของเขาที่จะได้สถานที่ที่สามารถใช้งานได้ทั้งที่อยู่อาศัย และทำธุรกิจในคราวเดียวกัน เจ้าของเดิมเป็นคู่รักที่ย้ายไปต่างจังหวัดทำให้ตึกแห่งนี้ว่างเปล่ามานานหลายปีจนกระทั่งไม่มีคนสนใจปองรู้สึกดีใจ ที่ได้ตึกที่มีขนาดใหญ่ และอยู่ในทำเลที่พอเหมาะเหมือนกับเป็นโอกาสที่เขาจะได้สร้างสิ่งใหม่ในชีวิต หลังจากปิดการซื้อขายปองได้ย้ายเข้าไปที่อาคารพาณิชย์ แห่งนี้ทันทีตึกหลังเก่ามีความคุ้นเคย และสภาพดูเก่า ไปตามกาลเวลาแต่เขาก็ไม่คิดอะไรมากนัก เพราะถือว่าได้บ้านในราคาที่ถูกเหลือเชื่อ และรู้สึกตื่นเต้น ที่ได้เริ่มต้นการใช้ชีวิตในที่ใหม่ ในวันแรกที่เขาย้ายเข้ามาตึกก็ค่อนข้างเงียบสงบมีเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างที่ยังไม่ทันได้ซ่อมแซมและเสียงน้ำหยดจากท่อเก่าๆที่อยู่ภายในผนังไม่มีเสียงรบกวน จากภายนอกทำให้ปองรู้สึกว่าเป็นที่ที่สงบ และเหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจของเขา แต่ในคืนนั้นเองขณะที่ปองนอนหลับอยู่เขากลับฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่หน้าหิ้งพระในห้องกลางของตึกเธอสวมชุดไทยสีขาวผมยาวถึงเอว และมีท่าทางสงบเงียบแต่ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดเมื่อปองพยายามจะเดินเข้าไปหานั้นเธอกลับหันหน้ามามองเขาด้วยดวงตาที่เรียบเฉย และในความฝันนั้นเขารู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถขยับตัวได้ ทันทีที่เขาตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่ ความรู้สึกแปลกๆยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในใจเขาลุกจากเตียงมาดูหิ้งพระในห้องกลางซึ่งยังคงตั้งอยู่เหมือนเดิม แต่เขากลับเห็นบางสิ่งแปลกๆซึ่งทำให้เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถอธิบายได้ คืนนี้เขาจะฝันเห็นอะไรอีกหรือไม่ เช้าวันถัดมาปองตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกมึนงงจากความฝันเมื่อคืน เขาคิดว่าแค่เป็นแค่ความฝันธรรมดาแต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นยังคงรบกวนจิตใจเขาไม่หายเมื่อเขาลุกขึ้นไปทำกิจวัตรประจำวันเขาก็เริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติ หลังจากที่เขาได้อาบน้ำและเตรียมตัวจะออกไปข้างนอกเขามองไปที่โต๊ะทำงานตรงมุมห้องสิ่งของบนโต๊ะที่เขาวางไว้เมื่อคืนนี้กลับหายไปบ้างและย้ายไปอยู่ในที่ที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เช่นปากกาที่เขาวางไว้ ในกระเป๋าเครื่องเขียนกลับมาวางอยู่บนชั้นวางหนังสือ และกระดาษบางแผ่นที่เขาใช้จดบันทึกกลายไปอยู่ในลิ้นชักที่เขาไม่เคยเปิด ปองไม่ทันได้คิดอะไรมากเขาแค่คิดว่าตัวเองอาจจะลืมไปหรือเผลอทำให้ของย้ายที่ไปเองระหว่างการเก็บของแต่พอเห็นเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำๆทุกวันเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะลืมเองทุกครั้ง ในช่วงบ่ายเขากลับมาถึงห้องอีกครั้งและเข้าไปตรวจสอบดูของในห้องว่ามีอะไร ที่ผิดปกติหรือไม่เมื่อเขาเปิดตู้เสื้อผ้าสิ่งที่ทำให้เขาตกใจคือหมอนที่เขาวางไว้บนเตียงเมื่อคืนกลับไปอยู่ที่มุมห้องข้าวของที่เขาวางไว้ในที่ตั้งใจกลับหายไปจนเขาต้องไปตามหาทั่วห้องปองเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่ง ที่ไม่ปกติและเขาคิดว่าอาจจะมีคนแอบเข้ามาในบ้านในขณะที่เขาไม่อยู่ คืนหนึ่งขณะที่เขานอนหลับเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากห้องทำงานเสียงเหมือนมีคนกำลังเดินอยู่และเขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ใกล้ๆแต่พอเขาตื่นขึ้นมากลับไม่เห็นใครเลยเขาหันไปมองที่โต๊ะทำงานสิ่งของที่เขาวางไว้ยังคงหายไปเหมือนเดิม ในที่สุดปองเริ่มคิดว่าอะไรบางอย่างในตึกนี้อาจจะไม่เป็นไปตามที่เขาคิดเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งหรือบางคนคอยอยู่ในที่นี้แต่ไม่สามารถมองเห็นได้เขาจึงเริ่มค้นหาวิธีที่จะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น หลายคืนผ่านไปฝันของเขาก็ยังคงกลับมาเขายังคงเห็นผู้หญิงผมยาว นั่งอยู่หน้าหิ้ง พระราวกับเธอกำลังเฝ้าดูเขาอยู่ทุกครั้งที่ฝันถึงเธอเขามักจะรู้สึกถึงความเย็นเยือกและเงียบสงบรอบตัว แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความไม่พอใจของเธอที่มีต่อเขา ปองเริ่มตัดสินใจที่จะหาคำตอบให้ได้เขาตัดสินใจเชิญหมอผีในหมู่บ้านมาช่วยตรวจสอบสถานที่เพื่อหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับตึกหลังนี้ คืนหนึ่งขณะที่ปองนั่งอยู่ในห้องทำงานที่ด้านหลังของตึกอากาศภายในห้องกลับเย็นลงอย่างผิดปกติเขาหันไปมองนาฬิกาแขวนผนังที่บอกเวลาเป็นเที่ยงคืนแล้วก่อนจะเริ่มรู้สึกถึงความเงียบที่แปลกประหลาดรอบตัวเสียงฝีเท้าที่เคยได้ยินเมื่อหลายวันก่อนกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียงเดินเหมือนก่อนหน้านี้เสียงมันดูหนักแน่นและสม่ำเสมอเหมือนมีใครบางคนเดินอยู่ในบ้านอย่างตั้งใจ ปองยืนนิ่งอยู่ที่มุมห้องสายตาของเขาจับจ้องไปที่ประตูห้องทำงาน ที่ปิดสนิทเขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่ไม่ปกติแต่ก็ไม่กล้าที่จะเปิดประตูไปดูกลัวว่า เขาจะพบสิ่งที่ไม่ต้องการเห็น เสียงเดินยิ่งดังชัดขึ้นแม้เขาจะไม่ได้ยินการเคลื่อนไหวอื่นๆในบ้านแต่เสียงฝีเท้ากลับสะท้อนไปทั่วตัวตึกอย่างเด่นชัดปองเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินมาที่ห้องทำงานของเขาเขาหันมองไปที่ประตูอีกครั้งแล้วในที่สุดเสียงนั้นก็หยุดลง ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงกระทบกันของของใช้ที่ตกลงมา เสียงดังกรอบแกรบจากห้องกลางของตึกตามมาอย่างรวดเร็วปองรีบลุกขึ้น และเดินไปยังห้องที่เสียงนั้น ดังออกมาเขาหยุดอยู่หน้าประตูและมองลอดช่องประตูที่ปิดสนิทไปยังภายในห้อง ในห้องกลางนั้นมีความเงียบสงัดเสียงที่เคยได้ยิน เมื่อครู่หายไปแล้ว ปองลอบเปิดประตูออกไปและเข้าไปในห้องกลางอย่างระมัดระวังเมื่อเข้าไปถึงเขาก็พบสิ่งที่ทำให้เขาตกใจ ของที่เคยตั้งอยู่บนโต๊ะพระในห้องกลับบ่ถูกย้ายไปวางในที่ที่ไม่เคยมีใครวางมาก่อนแท่น พระที่เขาเคยจัดวางไว้อย่างดีกลับถูกขยับไปทางมุมห้อง ทั้งยังมีรอยมือที่ปรากฏบนหิ้งพระเหมือนกับว่ามีใครบางคนสัมผัสมัน ปองรู้สึกถึงความรู้สึกหนาวเย็นที่ขึ้นมาจากข้างในความสงบในบ้านที่เคยมีเมื่อก่อนหายไปหมดสิ้น เขาก้มลงไปตรวจสอบรอบๆห้องอย่างระมัดระวังและพบว่าไม่มีร่องรอยใดๆที่จะบอกได้ว่าใครเข้ามาในห้องนอกจากสิ่งที่เคลื่อนย้ายไปเอง คืนถัดไปปองพยายามหลับตาลงด้วยความเหนื่อยล้าแต่เสียงแปลกๆกลับดังมาอีกครั้งในยามค่ำคืนเสียงเหมือนคนเคาะอะไรบางอย่างอยู่ในผนังห้องถ้าฟังให้ดีเสียงนั้นดูคล้ายกับเสียงเคาะจากด้านในของผนังโดยมีจังหวะที่เหมือนจะตอบสนองกันเอง แต่เมื่อเขาลุกขึ้นไปตรวจสอบทุกห้องเขากลับไม่พบอะไรที่ผิดปกติเสียงเคาะในผนังกลับหยุดลงในช่วงเวลาที่เขาเปิดไฟตรวจสอบอย่างละเอียด ความรู้สึกสับสนและหวาดกลัวเริ่มเข้ามาครอบงำจิตใจของปองเขาเริ่มคิดว่ามีบางสิ่ง ที่ไม่สามารถอธิบายได้ในตึกนี้แม้จะพยายามเข้าใจสถานการณ์นี้ให้ดีที่สุดแต่เสียงเหล่านั้นก็กลับมาทุกคืน ปองเริ่มรู้สึกได้ว่าเขาอาจต้องหาคำตอบให้ลึกซึ้งมากขึ้น เกี่ยวกับการปรากฏตัวของผู้หญิงผมยาวในฝันและเสียงแปลกๆที่เกิดขึ้นทุกคืนทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่การหลอกหลอน จากจิตใจของเขาเท่านั้น ปองรู้สึกถึงความเครียดที่เพิ่มขึ้นทุกวันเขาไม่สามารถหลบหนีจากสิ่งที่เกิดขึ้นในตึกนี้ได้ทุกคืนเขาฝันถึงผู้หญิงผมยาวในชุดไทย นั่งอยู่หน้าหิ้งพระและสิ่งของในห้องก็ย้ายที่ไปเรื่อยๆเสียงแปลกๆที่ดังขึ้นในบ้านเหมือนการกระทำของบางสิ่งที่เขาไม่สามารถอธิบายได้และเขาก็เริ่มเชื่อว่าอาคารพาณิชย์หลังนี้ไม่ได้เป็นสถานที่ธรรมดาเหมือนที่เขาคิด หลังจากคิดหนักปองตัดสินใจที่จะขอความช่วยเหลือจากหมอผีที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงหมอผีชื่อลุงทองเป็นคนที่เคยช่วยคนในหมู่บ้านหลายคนในการแก้ไขปัญหาทางจิตวิญญาณเขามีชื่อเสียงในการติดต่อสื่อสารกับสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้โดยไม่เคยใช้วิธีที่รุนแรงหรือสร้างความเสียหาย เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาปองได้เชิญลุงทองมาที่ตึกหลังนี้ลุงทองเป็นชายแก่ที่มีรูปร่างสูง และท่าทางสงบเขาสวมเสื้อผ้าครามและถือไม้เท้าเดินเข้ามาในบ้านพร้อมกับกลิ่นของสมุนไพรที่ส่งกลิ่นหอมคลุ้งไปทั่วบ้าน ตึกนี้มีสิ่งแปลกๆใช่ไหม ลุงทองถามด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ครับผมไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไรแต่ทุกอย่างเริ่มแปลกไปหลังจากผมย้ายเข้ามา ปองตอบเสียงต่ำลุงทองเดินไปทั่วตึกพร้อมกับพึมพำคำบางคำที่ปองไม่เข้าใจเมื่อถึงห้องกลางที่มีหิ้งพระตั้งอยู่ลุงทองยืนนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าที่นี่มีเจ้าที่ เป็นผู้หญิงผมยาวในชุดไทย ปองตกใจผู้หญิงผมยาวหมายความว่าไงครับ ลุงทองนั่งลงบนพื้นและเริ่มอธิบาย เจ้าที่ของตึกนี้คือวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อน เธอเป็นผู้ปกป้องสถานที่นี้มานาน แต่ไม่ชอบให้ใครเข้ามารบกวนเธอ เธอไม่ต้องการให้ใครมาแย่งที่นี้จากเธอ ซึ่งถ้ามีใครเข้ามาและไม่เคารพ เธอก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์แปลกๆ เช่นที่คุณเจออยู่ในตอนนี้ ปองเริ่มรู้สึกกลัวแต่เขาก็ยังสงสัย แล้วทำไมถึงต้องทำแบบนี้ล่ะครับ เธอต้องการอะไร บางทีเธออาจจะไม่เข้าใจว่าคนรุ่นใหม่เข้ามาเพื่อสร้างชีวิตใหม่ที่นี่ เธออาจจะยังคงยึดติดกับอดีตไม่ต้องการให้ใครมาทำลายสิ่งที่เธอเคยปกป้อง ลุงทองตอบด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง แต่ถ้าคุณอยากอยู่ร่วมกับเธอได้ต้องแสดงความเคารพและให้เกียรติเธอ ปองคิดตามคำของลุงทองแล้วถามว่าจะทำอย่างไรดีครับ ลุงทองยิ้มบางๆ คุณต้องจัดหิ้งพระให้เหมาะสมตั้งใจไหว้เจ้าที่ทุกวันบอกกับเธอว่าคุณมาที่นี่ด้วยความเคารพ และไม่ต้องการที่จะละเมิดสิทธิ์ของเธอ การแสดงความเคารพและสำนึกผิดเป็นทางออกที่ดีที่สุด ถ้าคุณทำตามนี้อาจจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ปองตัดสินใจทำตามคำแนะนำของลุงทองเขาจัดหิ้งพระใหม่ และตั้งใจทำพิธีไหว้เจ้าที่อย่างจริงจังทุกวันเขาพูดกับผู้หญิงผมยาวในฝันของเขาอย่างสุภาพและขอโทษที่เขามาอยู่ที่นี่เขาไม่เคยตั้งใจจะรบกวนเธอ ในช่วงหลายคืนหลังจากนั้นปองรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศของตึกเสียงแปลกๆค่อยๆหายไปความรู้สึกหนาวเย็นที่เคยรู้สึกในห้องกลางก็ลดลงและของที่เคยย้ายไปย้ายมาก็ไม่เกิดขึ้นอีก ปองเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังสร้างสมดุลระหว่างการอยู่ร่วมกับเจ้าที่และการดำเนินชีวิตของเขาอย่างสงบสุขแม้ว่า เขาจะยังคงฝันเห็นผู้หญิงผมยาวอยู่บ้างแต่เธอไม่ได้ทำร้ายเขาอีกต่อไปปองเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่ไม่สามารถเห็นได้และเขาคิดว่าทั้งสองสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ หลายเดือนผ่านไปปองเริ่มปรับตัวและคุ้นเคยกับชีวิต ในอาคารพาณิชย์หลังเก่าแม้จะยังมีบางสิ่ง ที่ไม่สามารถอธิบายได้แต่เขาก็เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับสิ่งที่เขาไม่สามารถเห็นได้ โดยไม่รู้สึกหวาดกลัวเหมือนเมื่อก่อนทุกเช้าเขาจะไปไหว้เจ้าที่ที่หิ้งพระด้วยความเคารพและทุกค่ำคืนเขาก็จะนั่งเงียบๆในห้องทำงานสักพักฝันของเขาก็จะกลับมาแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้หญิงผมยาวในฝันกลับมานั่งที่หิ้งพระเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ไม่มีความรู้สึกหวาดกลัวเหมือนก่อนหน้ามันเหมือนกับเธอจะเฝ้าดูเขาด้วยความสงบ และเยือกเย็นปองเริ่มเข้าใจว่าเธอไม่ต้องการทำร้ายเขาแต่แค่ต้องการให้เขาเคารพและอยู่ร่วมกันในที่นี้ วันหนึ่งปองไปซื้อดอกไม้มาไว้บนหิ้งพระและตั้งใจที่จะทำบุญถวายสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ให้กับเจ้าที่เขาจัดเรียงดอกไม้ และตั้งเทียนอย่างตั้งใจและพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่าขอบคุณที่ให้โอกาสผมอยู่ที่นี่ ผมจะเคารพและดูแลสถานที่นี้อย่างดีที่สุด ในวันถัดมาปองรู้สึกถึงความสงบที่แปลกไปจากเดิมเขาไม่เคยรู้สึกถึงความสงบแบบนี้มาก่อนการหลอกหลอน จากเสียงแปลกๆหรือการเคลื่อนย้ายของสิ่งของที่เคยเกิดขึ้นก็หยุดลงอย่างสิ้นเชิงเขาสามารถนอนหลับได้เต็มอิ่มในทุกคืน โดยไม่มีฝันแปลกๆมารบกวน บางวันเขาจะมานั่งที่ห้องทำงานและรู้สึกได้ถึงลมเย็นๆที่พัดผ่านหน้าต่างเหมือนกับการยิ้มของบางสิ่งที่ยินดีให้เขาอยู่ในที่นี้ ทุกอย่างมันจบลงแล้วปองคิดในใจขณะที่เขานั่งมองแสงไฟที่ส่องเข้ามาทางหน้าต่างในตอนเช้าชีวิต ในตึกหลังนี้กลับมาเป็นปกติเขาสามารถทำงานและใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข เดือนต่อมาเมื่อเขากลับไปเยี่ยมลุงทองเพื่อขอบคุณที่ช่วยให้เขาผ่านพ้น ช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้น มาได้ลุงทองก็ยิ้มให้เขาและกล่าวว่าเจ้าที่ของตึกนี้เป็นผู้หญิงที่จงรักภักดีต่อที่นี่ เธอแค่ต้องการให้ใครก็ตามที่มาอยู่ที่นี่แสดงความเคารพและไม่ละเมิดสิ่งที่เธอปกป้อง ปองยิ้มตอบผมเข้าใจแล้วครับขอบคุณมากครับ ชีวิตของปองในอาคารพาณิชย์หลังนี้กลับมาสงบ และปกติเขาได้เรียนรู้ว่าการอยู่ร่วมกับสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ไม่ใช่เรื่องยากหากเราเคารพและเข้าใจในสิ่งนั้นทุกคืนเมื่อเขาปิดไฟนอนเขารู้สึกได้ว่าเขากำลังอยู่ในที่ที่ไม่เพียงแต่เขามีชีวิตอยู่ได้แต่เจ้าที่ก็ยังคงอยู่ที่นี่ร่วมกับเขาโดยไม่รบกวนกันและกัน และในที่สุดปองก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญการเคารพและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติเป็นหนทางที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบได้อย่างแท้จริง